เคารพรักทุกท่านนะครับ แล้วก็มี ผู้ติดตามมาด้วยวันนี้ ก็เหมือนเก่าแล้วครับเพราะว่างานเราแบบเก่า ขอ ต้อนรับเพื่อนๆทุกคน แล้วก็มาร่วมงานกันดีๆยังยังสรุปไม่ได้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่เพราะขณะนี้สิงห์บุรียังไม่มาครับ สงสัยยางรั่วที่ไหนก็ไม่รู้ นครนายกเพิ่งมาถึง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ พิธีการซึ่งเจ้าภาพจะจัดให้ทั้งอาหารและทั้งหมดนะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เขาห้อยมานิดหน่อยก็คือ เพื่อนเราก็ได้เสียชีวิตกันไปเยอะ น่าจะรวมแล้วประมาณ สามสิบสี่สิบ คนแล้วครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน ได้ยืนขึ้นครับยืนขึ้น ยืนขึ้นเพราะ เพื่อยืนขึ้นไว้อะไรเพื่อนเรา เพราะหลายหลายงานไม่ค่อยได้ มีการ แผ่เมตตาจิตไปถึงเพื่อนเรา ซึ่งเรียนเราร่วมกันมาตั้ง ห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับณโอกาสนี้ที่เพื่อนมาพร้อมกันณที่ตรงนี้ ขอตั้งจิตอธิษฐาน ให้เพื่อนเรา ที่เสียชีวิตไปแล้ว คนที่กำลังจะเสียชีวิตเราไม่ต้องนะครับ